วันนี้เรามารีวิวสินค้าตัวใหม่นะคะ ที่เป็น two part card เนาะ two part card ก็คือจิ๊กซอว์สองส่วนที่เป็นเหมือนแบบวิธีในการเล่นเนี่ยจะค่อนข้างแบบว่าง่ายๆอะค่ะเล่นได้ตั้งแต่เด็กเล็กจนถึงเด็กโต เพราะว่ามันมันเล่นไม่ยากอะค่ะ เด็กโตก็ค่อนข้างจะสนุกกับมัน แล้วมันก็จะฝึกได้หลายอย่างนะคะ มาดูกันค่ะ อ่ะดูจากขนาดก่อนเนาะ ขนาดเนี้ยค่ะ กระดาษจะหนามาก หนาแบบว่าเราไม่สามารถหักได้หรือน้องไม่สามารถหักได้เนี่ยค่ะ ออกแรงมันก็ไม่หักนะคะ เพราะว่าเนื้อกระดาษเนี่ยจะหนามาก แล้วก็จะเคลือบเงา คือเคลือบไว้ให้มันแบบว่าเวลาเราขูดหรือแบบน้องขูดโดนอะไรเงี้ยค่ะ มันจะได้ไม่เสียหายง่ายเนาะ อ่ะ เนื้องานพิมพ์จะค่อนข้างจะสวยงามทีเดียว ทีนี้ two part card ก็คือ เราจะสามารถเอามาต่อ เอาสองชิ้นนะคะ มาต่อรวมกันเป็นหนึ่งภาพ อันนี้คือด้านหน้านะคะ ภาพที่ใช้ด้านหน้าส่วนใหญ่แล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นภาพจริง เพราะว่าในเรื่องของสื่อการเรียนรู้เนาะ การที่เด็กๆได้เรียนจากภาพจริงเนี่ย เป็นอะไรที่แบบว่าโอเคสุดละ ส่วนด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นภาพการ์ตูนค่ะ หรือจะเป็นเรื่องของการจับคู่เงานะคะ คือถ้าเราจะเล่นจากด้านหลังอย่างเดียวเลยก็ได้ แล้วเราก็จะสามารถสอนได้ทั้งสองภาษานะคะ ฝั่งหนึ่งจะเป็นภาษาไทย และอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นภาษาอังกฤษ อย่างนี้ แล้วก็เพื่อที่จะสอนให้น้องรู้จักว่าเนี่ยค่ะ คือภาพการ์ตูนด้านหลังนะคะ แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยค่ะ คือภาพของจริงที่เราจะต้องที่เราเห็นได้ทั่วๆไป อย่างนี้เนาะ อ่า ตัวอย่างรูปอื่นเช่นจระเข้ นี่ คือ ลูกเขาเองอะเพิ่งจะแบบขวบกว่าๆ ก็คือเล่นได้ คือเล่นได้เองทั้งหมดทั้งเซตอย่างนี้เลยนะ คือเด็กๆเขาจะเรียนรู้ได้ไวมาก แล้วเขาก็จะแบบว่าดีใจเวลาเขาทำได้ด้วยอะค่ะ จระเข้ด้านหลังนะคะ Crocodile เราฝึกเรื่องอะไรได้บ้างข้างหลังนะคะ เราจะให้เขาทำออกมาในลักษณะของการจับคู่สองด้าน ก็คือซ้ายขวาหันไปคนละด้าน ด้านนี้หันไปฝั่งซ้าย ด้านนี้หันไปฝั่งขวานะคะ จับคู่กันเงา เงากับภาพ แล้วก็คำศัพท์ภาษาไทยและคำศัพท์ภาษาอังกฤษ เพราะฉะนั้นเด็กๆจะเรียนรู้ได้หลายเรื่องตั้งแต่ การจับคู่สองส่วน จับคู่เงา เรื่องของสองภาษา แล้วก็เรื่องของภาพการ์ตูน แล้วก็ภาพจริงนะคะ นี่ lobster โอ้โอ้ไม่ใช่ นี่ไง lobster นี้นะคะ lobster หันไปคนละฝั่งเห็นไหมคะ ซ้ายขวา ชุดนี้ดีมากๆเลยค่ะ